บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ทุกคนเป็นคนที่ลงได้ไปลงนะครับขอร้องไปลงทะเบียน แล้วถ้าคนไหนตกหล่นเดี๋ยวสิ้นปีมีเฟส2ให้ นะครับ แล้วก็ เฟส2ถ้าตกรอบแรกเฟส2บวกรอบแรกคืนไปให้ด้วย
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือและลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 1 เฟส 2 มาแล้วค่ะนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลมีการสั่งการเร่งด่วนให้รีบดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มตกหล่นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้สแกนใบหน้าไม่ผ่านยืนยันตัวตนไม่ได้ฟังทางนี้เตรียมความพร้อมรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 กระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมเปิดลงทะเบียนค่ะซึ่งจะเป็นวันที่เท่าไหร่ช่วงวันไหนเดี๋ยววันนี้นันพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศไหนใครที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสกันบ้างคะตอนนี้เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยค่ะรัฐบาลเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนประมาณปลายเดือนธันวาคมหรือว่าต้นต้นเดือนมกราคม 2569 ผ่านการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะกลายเป็นกลุ่มตกหล่นเยอะมากๆเลยสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะสำหรับการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสรัฐบาลเตรียมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนค่ะโดยมีการยืนยันออกมาล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในส่วนของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสกระทรวงการคลังนะคะออกมายืนยันว่าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสแรกตอนนี้ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นอย่างดีเยี่ยมสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์แต่ตอนนี้ค่ะในส่วนของทางกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมสำหรับกลุ่มตกหล่นหรือว่ารอบเก็บตกตามคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลเตรียมที่จะเปิดโครงการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสในเฟสที่ 2 ในรอบตกหล่นแล้วค่ะ
ใครลงคนละครึ่งพัดแล้วบ้าง คนละครึ่งลงไหมลงทะเบียนหรือเปล่า มีใครลงหรือเปล่า ได้บัตรได้เงินในบัตรสวัสดิการหรือเปล่า ฮะคนละครึ่งใครลงแล้วยกมือขึ้นครับขอดูหน่อยครับ อ้าวเมื่อกี้บอกไม่มีคนยกตกใจเลยเนี่ยผู้ว่าหนาวเลยนะ ถ้าไม่มีใครยกนี่ผู้ว่านี่หายเลย นะครับทุกคนเป็นคนที่ลงได้ไปลงนะครับขอร้องไปลงทะเบียน แล้วถ้าคนไหนตกหล่นเดี๋ยวสิ้นปีมีเฟส2ให้ นะครับ แล้วก็ เฟส2ถ้าตกรอบแรกเฟส2บวกรอบแรกคืนไปให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียโอกาสนะเราต้องช่วยเหลือทุกวิถีทางอย่างเต็มที่แล้วคนที่อยู่ในเฟสแรกอยู่แล้วเฟส2ก็ได้ตามปกติเหมือนกันครับ นะครับผมเข้าใจดีถ้าเกิดน้ำไม่ท่วมป่านนี้หาจนเฮจนตึกพังแล้วแต่วันนี้เอาแค่นี้พอนะครับเรายังมีความกังวลใจอยู่
ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็พูดถึงการดำเนินโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากจนถึงณปัจจุบันนี้โครงการคนละครึ่งพลัสก็มีการจับจ่ายใช้สอยผ่านทางร้านค้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแอปพลิเคชันถุงเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องล่าสุดค่ะในส่วนของผู้ที่ตกหล่นในส่วนของรอบแรกไม่ต้องตกใจในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ระบุว่านะคะในส่วนของโอกาสในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ซึ่งได้รับการสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลค่ะยืนยันนะคะว่าให้เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มตกหล่นซึ่งคาดการว่าประมาณเดือนธันวาคมปลายเดือนธันวาคมหรือจะเป็นต้นเดือนมกราคม 2569 เฟส 2 น่าจะเปิดสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นฟังให้ดีใครที่พลาดสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกไม่ว่าจะเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ลืมรหัสผ่านเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือสแกนใบหน้าไม่ผ่านยืนยันตัวตนไม่สำเร็จเข้าแอปเป๋าตังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศไว้ก่อนเลยนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปด้วยรีบดำเนินการเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะเพราะถ้าหากทางรัฐบาลเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จอีกก็ถือว่าชวดสิทธิ์ในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2นะคะอันนี้เตือนและก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ
ตอนนี้ทีมงานกำลังออกแบบอยู่ว่า ทั้งหนึ่งทั้งสิทธิ์ของผู้ที่จะเข้าใช้สิทธิ์ได้ นะครับก็จะมาดูว่าอาจจะให้สิทธิ์คนที่เขา ตกหล่นที่เขาอาจจะพลาดกดไม่ทันเนี่ยอาจจะให้สิทธิ์เขาก่อนเพื่อเขาจะได้อย่างน้อยเขาจะได้ เข้ามามีสิทธิ์ในส่วนนี้สำหรับประชาชนนะครับส่วนร้านค้าเนี่ยก็กำลังดูโครงการที่ เราต้องการเพิ่มทักษะเขาครับใครที่สามารถที่ง่ายๆเขาขายของได้ปังขึ้นอาจจะมีแรงจูงใจให้ไปเรียนหนังสือ ผ่านคลิปเล็กๆในการขายของยังไงให้ปังลดต้นทุนยังไงให้ถูกลงแล้วก็ใช้ AI มาช่วยให้ชีวิตประจำวันเขาขายของได้ดีขึ้นยังไงก็อาจจะมีแรงจูงใจในส่วนนี้ก็กำลังออกแบบนโยบายนี้อยู่ก็ถ้าประชาชนตอบรับดีอย่างนี้แล้วก็ท่านนายกก็ฝากว่าน่าทำ
ถ้ามีเฟส 2แล้วงบประมาณเรามีรองรับไหม
ขนาดของโครงการ วันนี้ก็ต้องดูในส่วนนั้นด้วยนะครับก็ สิ่งที่กำลังพิจารณาดูอยู่ตอนนี้ก็คือว่า โครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยในเฟสแรกเองเนี่ยที่ใช้งบประมาณ อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่งบประมาณใหม่นะเป็นงบประมาณเดิมที่ตั้งไว้อยู่แล้ว มันไม่ได้ก่อหนี้เพิ่มขึ้น เป็นงบประมาณเดิมที่มีวันนี้เนี่ยอาจจะเอาเงินบางส่วนที่เหลืออยู่เอามาทำเรื่องเพิ่มทักษะให้ร้านค้า
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะสำหรับใครที่รอคอยการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ